กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมนายศักดิ์ดา วิเชียรศิลป์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดกาญจนบุรีเขต4พรรคเพื่อไทยครับ วันนี้นะครับ ในสภา ที่มีข้อหารือตั้งแต่เช้า เกือบทุกวันที่เรามีการประชุม สมาชิกส่วนใหญ่แล้วจะพูดถึงเรื่อง น้ำที่ขาดแคลนด้วยความเป็นห่วงใยของประชาชน วันนี้โชคดีครับ กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ซึ่งเป็นหัวใจหลักเกี่ยวกับเรื่องน้ำอุปโภคบริโภค และน้ำเพื่อการเกษตรในชนบท ในประเทศไทยในพื้นที่320ล้านไร่เนี่ยนะครับ1ล้านไร่อยู่ในเขตชลประทาน แต่งบประมาณในการบริหารจัดการน้ำเนี่ย ประมาณเกือบ100,000 ล้านเนี่ยอยู่ที่กรมชลประทาน อยู่ที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ย ประมาณ 1,000 ล้านเศษๆเท่านั้นเองครับคิดแล้วไม่ถึง 3% ของงบประมาณ บริหารจัดการน้ำเป็นกรมที่น่าสงสารครับ ผมอยู่ที่นี่มา3 ปีเต็มครับไม่ขาดเลยสักวันเดียวแล้วก็ไม่เกินครับท่านประธานครับ ผมได้เรียนรู้แล้วเข้าใจ ว่ากรมนี้เป็นกรมวิชาการมีด็อกเตอร์มากมายครับ มีนักธรณีเต็มกรมครับมีวิศวกรมากมาย แต่ปัญหาคือ การขับเคลื่อนหรือการเอากรมนี้ไปให้ช่วยเหลือประชาชนเนี่ยน้อยมากครับเพราะวัฒนธรรมของ ประเทศไทยเราใช้น้ำผิวดินครับ เราใช้ระบบชลประทาน เป็นหลักเพราะมีอะไรเราจะนึกถึงแต่ชลประทานแต่พื้นที่ อีก 1-2 ล้านไร่หรืออีก2ส่วนของประเทศเนี่ยไม่อยู่นอกระบบชลประทานทั้งหมด ทำให้ประชาชนเนี่ยเดือดร้อน และเพื่อนสมาชิกก็มาพูดถึงว่าประชาชนเดือดร้อนอย่างไรวันนี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นกรมที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนและประเทศชาติได้ครับ ขอสไลด์เลยครับหน้าที่1ครับ บนโลกใบนี้นะครับ สไลด์ได้ไหมครับ มีแหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำ ที่เป็น น้ำเค็มเนี่ย 97% นะครับอยู่ในมหาสมุทรและอยู่ในทะเลนะครับ อีก 3% เนี่ยเป็นน้ำจืด ในน้ำจืด 3% นะครับ เป็นน้ำแข็ง กาเซียหิมะ เสีย 70% อีก 30% เนี่ยครับแบ่งเป็นน้ำผิวดินที่เราเห็นแล้วเราใช้อยู่นะครับแค่ 1% เท่านั้นนะครับ 29% เป็นน้ำใต้ดิน น้ำใต้ดินมาจากไหนครับ โลกใบนี้ กำเนิดมา 4,560 ล้านปีไม่นานนี้แหละครับ 4,000 กว่าล้านปีนะครับ ฝนเนี่ยตกลงมาเม็ดแรกตกลงมาไปไหนครับก็ต้องซึมลงใต้ดินไปสะสมอยู่ใต้ดินในชั้นน้ำบาดาล ถ้า ผิวดินอิ่มตัวเมื่อไหร่ก็จะเกิดมีการไหลบ่าของน้ำลงไปตามห้วยหนองคลองบึงแล้วก็ไปใน แม่น้ำลำคลองต่างๆเห็นไหมครับฝนตกมาเรื่อยๆน้ำบาดาลก็ไปสะสมแล้วไปใช้อยู่ไป กักขังอยู่ในใต้ดิน ในประเทศไทยมีอ่างมีเขื่อนเนี่ยมากมายเลยครับ ที่เราสร้างไว้เพื่อกักเก็บน้ำด้วยระบบชลประทานหรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ตามหรือส่วนราชการอื่นๆตามที่สร้างอยู่ ภาชนะอันนี้ผมเรียกว่าที่กักเก็บน้ำไว้ใช้เนี่ยมีแค่ 70,000 ล้านเท่านั้นครับ สไลด์ไม่มีแล้วครับ มีแค่ 70,000 ล้านลูกบาศก์เมตรที่เรากักเก็บไว้ แต่น้ำที่กักเก็บไว้เนี่ยเวลาฝนตกในฤดูฝนเนี่ยเก็บไม่เต็มหรอกครับ เก็บได้ประมาณ 6-70% เพราะฉะนั้นเวลากรมชลประทานหรือกฟผ.จะปล่อยน้ำมาให้ประชาชนได้ใช้ในระบบการเกษตรก็ตามหรือน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคก็ตาม จะต้องรักษาน้ำไว้อีก 20 หรือ 30% เพื่อรักษาระบบนิเวศ เพราะฉะนั้นปีหนึ่ง น้ำในอ่างที่เก็บสะสมไว้เนี่ยจะใช้ได้ไม่เกิน 30,000 ล้านลูกบาศก์เมตร ต่อปีครับ ถ้าปีใดฝนตกน้อย ก็อาจจะเหลือหมื่นหรือ 20,000 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีที่จะเอาน้ำมาใช้ได้ แต่มาดูน้ำบาดาลนะครับเสียดายสไลด์ไม่ได้ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูครับ แต่น้ำบาดาลที่สะสมไว้ที่ผมบอกว่ามี 29% น้ำผิวดินมี 1% เนี่ยในประเทศไทยมีน้ำบาดาลที่ระดับประมาณ200 เมตรลึกลงไปจากผิวดินนะครับมีอยู่ถึง 1.13 ล้านล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ถ้าคิดง่ายๆเร็วๆก็เหมือนว่าน้ำบาดาลเนี่ยมีระดับล้านแต่น้ำผิวดินที่มีภาชนะเก็บใส่นะครับแค่ 70,000 เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นน้ำบาดาลเนี่ยมีอยู่มากมายแต่วันนี้ในชนบท นะครับด้วยระบบประปาหมู่บ้านก็ดี เราใช้น้ำผิวดิน ให้ประชาชนใช้ด้วยระบบประปาบาดาล น้ำผิวดินมาจากไหนก็มาจากน้ำฝน ที่ตกมาแล้วสะสมไหลบ่าลงมาในอ่างเก็บน้ำในห้วยหนองคลองบึง แล้วท้องถิ่นก็ไปสูบน้ำผิวดิน ขึ้นมาทำระบบประปา น้ำผิวดินผ่านอะไรมาบ้างครับ ผ่านสารเคมี พืชไร่พืชผลทางการเกษตรก็ตามที่ใช้ยาเช่นมีสารพาราควอตไกลโคเซต สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสารละลายที่อยู่ในน้ำทำให้ประชาชน เป็นโรคผิวหนังเป็นมะเร็งผิวหนังมากมายครับ อย่างเช่นที่ผมเคยลงไปที่ตำบลคลองเจริญ ตำบลโทษทีครับหมู่บ้านคลองเจริญตำบลบุญทัน อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพูครับ ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านเป็นโรคผิวหนังครับเกิดจากสารพาราควอต น่าสงสารมากครับเคยเป็นข่าวใหญ่โตมาเมื่อ 2-3 ปีก่อน วันนี้นะครับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็เข้าไปแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำผิวดิน เปลี่ยนมาเป็นน้ำใต้ดินเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์นะครับ ในต่างประเทศนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้น้ำ ใต้ดิน เพื่อเป็นน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนะครับ เสียดายไม่มีสไลด์นะครับ ครับน้ำบาดาลนอกจากเป็นน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคแล้วในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจถ้าเราเข้าไปในเซเว่น น้ำดื่มทุกชนิด ส่วนใหญ่นะครับเป็นน้ำบาดาลทั้งสิ้นไม่ว่า น้ำอัดลมเหล้าเบียร์ไวน์นะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆใช้ มาจากน้ำบาดาลทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ คนรวยนะครับ ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเศรษฐกิจเกือบทั้งนั้นเราจะเห็นอยู่ตัวอย่างนะครับเพื่อนสมาชิก เราเคยได้ยินโรงงานทางภาคอีสานขาดแคลนน้ำไหมครับมีแต่ภาคตะวันออกขาดแคลนน้ำเพราะว่าภาคอีสานเนี่ยเป็นแหล่งน้ำใต้ดินจำนวนมหาศาลเวลาเขาจะตั้งโรงงานหรือโรงงานอุตสาหกรรมใดๆก็ตามเขาต้องหาแหล่งน้ำใต้ดินก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้ประเทศไทยคนที่ใช้น้ำบาดาลมีแต่คนรวยครับ ผมอยากให้ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลโดยเฉพาะกองทุนพัฒนาน้ำบาดาล ช่วยไปสำรวจหาแหล่งน้ำแล้วส่งต่อให้กับส่วนราชการเพื่อนำน้ำบาดาลที่อยู่ใต้ดินเอามาใช้ประโยชน์ให้กับประชาชนครับอย่าไปให้คนรวยใช้ผมว่าควรจะหยุด เกี่ยวกับการอนุญาตให้กับโรงงานอุตสาหกรรมที่นำน้ำดีๆคุณภาพดีเอาไปใช้แล้วให้คนจนหรือประชาชนที่ขาดแคลนใช้น้ำผิวดินครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับก็ทางฝ่ายโสตนะครับยังไงกับเรื่องของ สไลด์ประกอบนะครับให้